หมู่บ้านเทพศิรินทร์ขอต้อนรับทุกคนนะคะ มาเม้ามอยมาฝอยกันนะคะเพราะเมื่อนี้ค่ะ
เราได้
สำเนียงได้
มีผู้บ่าวผู้สาวค่ะ
ได้นะ
มาฝอยน้ำห้าวนะคะ จากละครเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้า ขอต้อนรับน้ำฟ้าอุ้มและกระทิง
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้เราก็เปิดภาษาอีสานกันไปเลยสิจ๊ะ
ะ
เป็นคนอีสานแมันบอ
เป็นคนอีสาน
อีหลีป่ะครับ
อีหลีป่ะ
อีหลี สกลนคร
โอ้
โอ้
ย
อ๋อ
ย
สำเนียงเรา
ได้แค่นี้
อ๋อ
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือแบบทุกคนแบบเฮ้ย
เอ้า
ครับ
คือรู้เลย พยายามแล้วพยายามแล้วจริงๆ คือจริงๆอ่ะ เมื่อกี้ยังคุยกับทีมงานอยู่เลยว่า อุ๊ย จริงๆอ่ะวันนี้อยากไลฟ์เป็นภาษาอีสานนะทุกคน อยากให้แบบน้องๆได้แบบม่วนซื่น
อืม
แต่คือผู้ดำเนินรายการอาจจะไม่สามารถ
ไม่ม่วนซื่นด้วย
คือม่วนฟังน้องๆอ่ะม่วน คนดูก็อาจจะม่วน แต่คนดูอาจจะไม่ม่วนกับเรา ไม่แต่จะบอกว่าในเรื่องเนี่ยอ้ายข่อยฮักเจ้าคูณ on ไป2 EP แล้ว ตามจับกระสือกันด้วยตอนนี้ แต่ แฟนๆบอกว่าขอคุยหน่อยอยากรู้ว่าละคร คำว่าอ้ายข่อยฮักเจ้าแต่ละคนมีนิยามยังไงอะไรอะไร
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม เอาเปล่าครับ
ไม่มีอะไร
กระทิง
น้ำฟ้าชอบหลุด
อะไรนะ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ยิ้ม ชอบหลุดยิ้มผมก็เลยอยากบอกอย่ายิ้ม
ใช่
ทำไม
ให้ฟังเขาพูดก่อน
อ๋อ
ใช่ในรูปข้างหลังก็ยิ้ม
แต่คนชอบนะน้ำมายิ้มแล้วสดใสเอาคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจ๊ะ
ใช่
ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กของซีสามเนาะ
ทิ้ง
พี่ทิง เอาวันนี้วันอะไรนะคะพี่จันทร์อังคาร
โอเคครับ
วันนี้วันพุธ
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 รู้แล้วพี่รู้ในเช้าแล้ว
โอเคค่ะ
อ่ะน้ำฟ้าให้นิยามน้ำฟ้าให้นิยามคำว่าอ้ายข่อยฮักเจ้าว่ายังไง
ข่อยฮักเจ้า คือ แบบเป็นความรัก ของ ผู้ชายแล้วอย่าขำพี่ทิง
มันหยุดไม่ได้
โอเค พูดมา
อย่าไม่
อันนี้ไม่มีอะไรรู้แล้ว
มันขาวอยู่ใน
รู้แล้ว
ค่ะ
อย่าจี้ดิ
ใช่อ้ายข่อยฮักเจ้าก็เป็นความอาการบอกรักสำหรับหนูรู้สึกว่าเป็นการบอกรักที่จริงใจ
อืม
ใช่ค่ะแบบอ้ายข่อยฮักเจ้าเด้อ
อืม
เป็นสีบอกกับ โจ้อ้ายข่อยฮักเจ้าเด้อ
อื
เออ
ม
ก็บอกรักออกอากาศไปเลยสิจ๊ะ อ่ะมาที่น้องฟ้าจ้ะ
ค่ะ
อุ้มให้นิยามอ้ายข่อยฮักเจ้าว่ายังไง นี่คนไม่ได้อ่ะ
ขอโทษครับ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 
จริง ก็คือตามธีมเรื่องคือไอ้ข่อยหักเจ้ามันก็ตามธีมเรื่องอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของความรักของคนในหมู่บ้านเทพสุรินทร์คือมันไม่ใช่เป็นความรักหนุ่มสาวอย่างเดียวแต่เป็นความรักของคนทั้งหมู่บ้านที่มันกลมเกลียวกันอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นความรักหนุ่มสาวความรักของคนในหมู่บ้านอ่ะกระทิงอ้ายข่อยฮักแบบของเรา
อย่าอย่า ครับ ครับ
มันเป็นยังไง
เป็นละครครับ
เป็นละคร
รู้แล้ว
ละคร ละคร
เป็นละครที่
อีสานด้วย
ละครอีสานเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วก็ความเชื่อครับผมความศรัทธาแล้วก็มันก็จะมีความเชื่อของคนในหมู่บ้านแล้วก็ กับคนบางกอก จะไม่เหมือนกันเงี้ยแล้วก็ขัดแย้งกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
<laughs> ครับผมแล้วก็มีเป็นเรื่องของสี <laughs> ล้อเลย
หมายถึง ตัวละครสี
ตัวละ
ใช่โดยสีก็
สิ
<laughs> เอาจริงๆก็เป็นละครที่รู้สึกว่ามีเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับแล้วก็มันก็ระหว่างนั้นช่วงเวลานั้นก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เกิดขึ้นมาครับ
อืม
เอาสายเข้ามาแล้วสายแรกเลยครับ
คอลเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์
ครับผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็เรารู้สึกว่ามันได้ หลายๆอย่างในสำหรับละครของเราอะครับก็มีทั้ง เขาเรียกว่ากลิ่นอายของอีสานเนี่ยเยอะมากครับก็แค่เหมือนเราใช้ชีวิตของเราในช่วงเวลานั้นนะครับแต่ว่ามันมีหลายเรื่องที่เกิดอะมีทั้งสามฤดูเลยครับละครของเรานะครับ
อืม
ใช่
โอ้ยมีสามฤดูเลยเห
อืม
แบบฤดู
รอ
ครับร้อนร้อนร้อนมาก
รักร้อนหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันควรจะเป็น
คนนี้เขาไปทางฤดูรัก
ฤดูรัก
อ๋อฤดูรัก
อันนี้ฤดูร้อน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 มาก
โอ้ ร้อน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 นี่คือเขาก็จะดึงเข้าโรแมนติกตลอดเลยนะ
ใช่
ครับ
ค่ะแบบว่า
อืม
เออไม่น้องสีเขาเป็นคนโรแมนติกไง
ใช่แบบอ้ายข่อยฮักเจ้า
นี
เอ้
่
ยบอกรักตลอด่
นี
แต่แฟนๆก็บอกรักทั้งน้ำฟ้าทั้งกระทิงนะเขาบอกว่าโอ้ยว่าวอีสานม่วนแหงแบบม่วนคักเออ
ครับ อืม
นี่ตอนนี้ทิ้งพูดภาษาเหนือไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นคนอีสานไปแล้วเต็มตัวตอนนี้
อืม พูดได้ป่ะพูดได้
<laughs> คุณแม่อยู่ที่บ้านคุณแม่เคยอุ๊ยลูกฉันเล่นละครแล้วพูดภาษาบ้านเกิดไม่ได้แล้วหรอ
อืม เดี๋ยวแม่ด่าแน่ลืมกระพืดเดี๋ยวแม่ดูทำไงไม่เริ่มพูดได้อยู่
นี่นี่ไง
ครับ
แฟนๆก็ชมมาเยอะมากในทุกช่องทางเลยแบบดูแล้วอินอ่ะเชื่อว่าสองคนเนี้ยเป็นคนอีสานจริงๆ
ครับ ครับ อืมขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณจ้าขอบคุณ
ขอบคุณ
นะ
จ้า
ค่ะ
ครับ
อ่ะพูดถึงการเราที่เราได้แบบเรียนฝึกภาษาอีสานสำหรับอ้ายข่อยฮักเจ้าหน่อยเป็นยังไงบ้างทั้งน้ำฟ้าทั้งกระทิง
ก็
ครับ ยากนะครับก็แรกๆยากเนาะแรกๆคือยากมากเลยน้ำฟ้าก็เคยพูดมาก่อนแล้ว
แมนแล้ว
ครับเออได้ด้วย
ใช่ มีประสบการณ์เป็นผู้มีประสบการณ์
ครับแต่ว่าพอมาเรียนเนี่ยก็เป็นอีกสำเนียงอีกจังหวัดหนึ่งเนาะเพราะว่าแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเอาละ
แมน แมน
<laughs> ครับผมก็ยากครับแรกๆนะแต่ว่าหลังๆมารู้สึกว่าเราอะซึมซับกับคนที่เป็นอีสานด้วยเพราะว่านักแสดงของเราอะครึ่งหนึ่งนี่จะน่าจะเป็นอีสานเกือบหมดนะครับ
ซึมซับ ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ช่วยกันเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกสนุกเวลาที่ได้พูดอะค่ะพอมันเริ่มจับทางได้แล้วมันก็จะแบบว่ากล้าที่จะ
อืม อืม
improvise กล้าที่จะพูดคุยค่ะ
อืม
แล้วเราหนูได้ถ่ายกับแม่ดอกอ้อทุ่งทองด้วยค่ะและ
อืม
อืม
รับบทเป็นแม่หนูแม่ก็เป็นคนอีสานเลยค่ะแบบว่าเวลาพูดผิดผิดถูกถูกแม่ก็จะตบให้แบบ
ตบหัว
โพะบ้องหู เราเล่นไม่ใช่ค่ะ
ตบประโยคตบประโยค
ตบประโยคให้ค่ะใช่
ไม่แต่พูดแล้วน่ารักนะพูดแล้วเราเชื่อเราแบบโอ๊ยเอ็นดูอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจค่ะ
เออถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์แล้วแต่เรื่องนี้นางก็คือมีการแบบพัฒนาขึ้นไปอีกอย่าง
ใช่ค่ะ
ครับ
นี้ดูแล้วเชื่ออ่ะพี่กระทิงอมยิ้มกุ้มกิ่มเวอร์
ครับ
น้ำฟ้าน่ารักไหม
น่า
น่า
พี่ทิง
รัก
รัก
พี่ทิงอย่า
น่ารักครับ
ขอร้องขอร้อง
นี่ไงเอ้ยเราอุ้มเองนางก็เป็น native speaker นะ
อ่า
ใช่เป็น native ของภาคอีสานค่ะ
เออ เราได้มีการแบบช่วยเหลือทั้งสองคนบ้างไหมเรามี
อืม
train เขาเพิ่มเติมไหมหรือยังไง
ตอนแรกมันก็ช่วยได้หลังๆหนูก็จะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
อ่า
เพราะอะไร
เขียนตาม
<laughs> พอเพียนตามคือทั้งน้ำฟ้าทั้งทิงเดี๋ยวมีคนอื่นๆบ้างอะไรเงี้ยคือมันก็มีนักแสดงที่ไม่ใช่อีสานอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ซึ่งพอพูดในฉากเหมือนหนูฟังบ่อยๆหนูก็ซึมซับความเพี้ยนไปกับพวกเขา
อืม
เราก็จะมีความงงๆนิดนึงอุ้ยสรุปคือยังไงกันแน่อะไรอย่างงี้ได้ไหม
พอ เออเราก็หลงทางหลงคีย์ไปนิดหน่อยอะไร
อืม
ใช่
เงี้ยแต่ก็ตบกลับเข้ามาได้
กลับมาได้
มีคำอีสานไหนเด็ดๆที่เราแบบว่าอยากจะสอนพูดคุณผู้ชมตอนนี้ไหม
ของแท้
ของแท้ครับ
ของแท้
แท้
ของแท้
ของแท
ซุ่ม้เฮามันของแท้
เอ
ครับแบบ
อก็คือเป็น feel แบบว่าเรามันแบบตัวจร
ของ
อืม
ของ
จริง
ิง
จริง
สแวักอะครับ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เฮ้ยของแท้
เอ้ยฉันเกลียดการแปลคำว่าของแท้ว่าแสวง <laughs> แต่เข้าใจแต่เข้าใจแต่เข้าใจไม่แล้วเรื่องนี้นะคะจริงๆเราขาดอีกหนึ่งหนุ่มบางกอกใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่เขาไม่ได้มากับเราในวันนี้ไหนๆเขาไม่มา
ครับ
เราก็เมาเขาหน่อยได้ไหมนี่โอกาสของเรามาแล้ว
ครับ
ยินดีค่ะ
ไม่ค่อยอยากจะเมาเท่าไหร่เลย
อืม
ไม่ค่อยอยากจะเมาแต่ตอนนี้เราคือแบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ค่อยอยากจะเมา
อ่ะพูดถึงไอ
อยากทำอะไร
คันปากคันปาก
ซ์หน่อย
คันปากไงอยากจะพูด
โอเค
เฮ้ย
วันนี้
ครับ
คือคักนะเราอ่ะเออวันนี้เราคึกนะเราดีดมากเลยนะ
ตื่นเช้าครับเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้วครับ
เอ
ไม่จ้ริง
ย
นอนเร็วตื่นเช้า
หมอบอกให้นอนกี่โมงหมอบอกให้นอนกี่โมง
ฮะ 11 โมง
อ่ะ
ใกล้แล้ว ครับ
ใกล้ถึงเวลานอนแล้ว
ใช่
เอองั้นเราต้องรีบทำงานให้เสร็จถูกไหม
ครับ
อ่ะเมาส์ไอซ์หน่อยเป็นยังไงมั่งกับหนุ่มบางกอกคนนี้
พี่ไอซ์จริงๆไปเวิร์กช็อปเนี่ย ด้วยกันค่ะแล้วพวกเราหลายๆคนเนี่ยทุกคนจะพูดอีสานหมดจะมีพี่ไอซ์พี่เต้ที่
อืม อืม
อืม
พูดภาษากลางค่ะ
ใช
อืม
่
แต่พี่ไอซ์นี่จริงๆเขาก็สามารถพูดอีสานได้
อืมใช่ครับ
ใช่ตามพวกเราเลยอย่างคำว่าระเบิดเนี่ย ระเบิดนี่เลย
ระเบิดเลย
ผิดเลย
หลังจากนั้นเขาตัดบทอีสานออกหมดเลย
ไม่ใช่
ใช่
ใช่
ครับ
แรกๆไอซ์เหมือนจะมีพูดอีสานในเรื่องด้วยนิดหน่อยแบบน่ารักน่ารักตอนหลัง
พอ แบบปนปน
ใช่ค่ะ
จากเจอระเบิดเข้าไปเขาก็ตัดทิ้งหมดเลย
ตัดเลย
อืมเปลี่ยนบทเลย
ก็ไทยกลางไปเถอะไอ
ไทยล้วนไทยล้วนครับ
ใช่ ค่ะ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะไม่แต่เรื่องนี้นางก็มีความแบบบูนิดๆหน่อยๆกับอุ้มด้วย
ไม่หน่อยนะคะหนู
อืม
นะ
โอ้ไม่หน่อยอืมเขาบอกตอนแรกรับมาไอ้บอกเฮ้ยเขาบอกละคร comedy รักใสๆโอ้โหวันแรกผมโหนสลิง
ว่ามันก็เยอะอยู่ romantic comedy
ไอ้บูโดนเตะกี่รอบไม่รู้เออเออเพื่อนจริงโดนเขาหลอกมา
คือกำลังจะถามเหมือนกันว่าสรุปละครเรื่องเนี้ยเป็นละครแบบประเภทอะไรกันแน่นะเพราะดิฉันก็คิดว่ามันบูหรือเปล่าทำไมดูมีความแบบนางเอกก็บูบักโจก็บูเนี่ยต่อไปน้องสีอาจจะบูก็ได้
บูด้วยมันจริง
อืม
ถูกไหม
มันครบรสมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
สี ไม่ใช่สีเขาเรียกนะทุกตัวละครแบบได้ทำอะไรหลายๆอย่างค่ะเดี๋ยวอีกบักโจก็จะไปรำแล้วด้วย
ค่ะ อืม
ใช่
ใช่
เดี๋ยวโจ้
นี่
<laughs>
รำให้ดูตรง
ไง
รำให้ดู
นี้ก็ได้นะคะ
no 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 ไม่ไม่อย่า
ได้ได้
อุ้ยถ้ากระทิงเรียกร้องขนาดเนี้ย
อย่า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  อย่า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 
เดี๋ยวเราอ่ะจะ
ไม่เอาพี่
ไม่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้
อ๋
มัน
ให้เวลาเตรียมตัว
อ
เปลืองเวลา on air
ก่อน
ได้
แต่ทิงเขาบอกว่าถ้ายอดทะลุแสนเดี๋ยวเขาจะมา
อุ้ย
อืมใช่ครับ
รำใต้ตึกให้ดู
ใช่
เฮ้ย
ถ้าละครผมย้ายมาตอนหลังข่าวเนี่ยเดี๋ยวผมลำเลยหน้าถอดเสื้อก็เอาอะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไม่
เอาดิ
ถอดเสื้อด้วย
เออ
เนี่ยเขาพูดอย่างนี้ไง
โอ้
เอาจริง
เขาพูดอย่างนี้เพราะมันไม่ได้ไง
นี่คุยกันแล้วว่าเรตติ้งเอาจริงครับ
ไม่เรตติ้งอ่ะมันจะได้อยู่แล้วแต่หมายถึงว่าการที่จะย้ายเวลาเนี่ยมันยาก
ครับ
อุ้ยแต่
คุณ
คุยกันแล้วเขาบอกอาทิตย์หน้าถ้า
จริงๆได้นะคะใช่
ดูเกินแสนย้ายเลย
พี่ทิง request
คุยกับใคร
ครับ
คุยกับใคร
คุยคนเดียว
คุยกับกล้อง
คุยกับ อันนี้คิดเองอยู่ครับเดี๋ยวว่าถ้าครบเดี๋ยวรอถึงก่อนจะค่อยคุย
อ๋อโอเคเราค่อยไปขอเจรจา
คุยกับใคร
แต่
ใช่ไหม
อันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอครับ
โอ้ไลฟ์สดกับพี่
ไลฟ์ คือไลฟ์
พูดเล่นอีกแล้วครับอันนี้พูดเล่น
คุณเล่นมา2 รายการแล้วนะ
ครับ ย้ำย้ำย้ำ
ย้ำ
ครับ
ไม่ก็อ่ะก็อย่างที่บอกว่าละครเรื่องเนี้ยมันครบรสจริงๆแต่ล่าสุดคุณได้ข่าวว่าคุณตามจับกระสือ อุ้มเองนะคะน้องฉัดก็คือนางก็คือทำเหมือนแบบทุกคนก็คือเชื่อนะว่านางเป็นกระสือในตอนเนี้ยจริงๆ
อืม
กลัวอีกแล้วกลัว
นะ
กลัวกลัวหนูเป็นสีอยู่ตอนนี้
อีกแล้ว
อืม
หนูเข้าบทบาทพอสวมชุดแล้วหนูเป็นสีเลย
เออ กลัวใช่ไหมกลัวว่าแบบเฮ้ย
ชัดมันเป็นกระสือ อีแม่ชัดมันเป็นกระสือ
นอนเยอะ
มันแน่แล้วนะล่าสุด
เยอะ
เนี่ย
เอเนจีล้น
แล้วคนก็สงสัยว่าเฮ้ย สรุปกระสือจะเฉลยแล้วใช่ไหม
อืม
ยังไงใครเป็นกระสือเรา
ครับ
spoil ได้ไหมว่าสุดท้ายแล้วเราจะจับกระสือได้หรือเปล่า
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ากระสือมีกี่ตัวกระหังมีกี่ตัว
อืมใช่
เอ้
หมู่บ้านเนี้ย
ย
ครับ
ล่าสุดมีกระหัง
ครับ
แล้วมีการถอดหัวโชว์ไหมเราสามารถถอดหัวโชว์ตอนนี้ได้ไหม
ครับ
ตอนนี้เลยเหรอคะมันก็เกินความสามารถหนูไปหน่อย
อ๋
ถอดก็แต่
แต่
อ
ถอดสบงได้นะฮะ
ไม่ได้
เอา
เราไม่ได้เราจะถอดกระโปรงตรงนี้ไม่ได้
แต่ทิ้งเราให้ดูก่อน
เออ
ไม่ได้ไม่ได
พี่ทิงก็
เขาเรียกอะไรอัน้นั้น
สบาย
สบาย
สบง
โทษครับ
อันนั้นพระ
สบงวันพระ
อุ้ยอะไรอะ
โอ้เราไลฟ์สดด้วยทิ้ง
พี่อันนี้มันคัดได้ป่ะผมพูดไปเรื่อยเลยบางที
เล่นมุกอ่ะเล่นมุกขำอีก
เอาพูดผิดอะคัด
ทนสบง
แล้วอ่ะ
เขาแก้ให้มีคอมเมนต์เขาแก้ให้เหมือนแบบ
เดี๋ยวเขา อ๋อเดี๋ยวเขาเขียนซับให้
เออดอกจันแล้วก็สบาย
เออ สบายสบายดอกจันสบาย
ใช่ค่ะ
สบาย
รบกวน
ไม่แต่เขาขึ้นลีดไปแล้วเมื่อกี้
อ้าวเอาอ่านแล้วด้วย
ซึ่งตอนนี้คอมเมนต์ก็คือหลั่งไหลไม่ไหวนะหลั่งไหลไม่ไหวแล้วไม่เราเรื่องเนี้ยด้วยความที่เราอะอยู่ในหมู่บ้านทางภาคอีสานเนาะมันก็จะมีประเพณีมีวัฒนธรรมแบบ ที่น่าตื่นตาตื่นใจอ่ะมากมายมันมีจากที่เรามาเล่นเรื่องอ้ายข่อยฮักเจ้ามันมีประเพณีหรือวัฒนธรรมอะไรที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วเราแบบว้าวซ่าอะไรเงี้ยมี
ไม่
อืม
ไหม
จริงๆหนูไม่รู้จักเลยสัก
อืม อืม
อันนะคะ
ค่ะ
รู้จักสงกรานต์
อืมลอยกระทงรู้จักไหม
อ่ะส่งค่ะ
ลอยกระทงรู้จักโอ้ไม่มีใช่รู้จักสองประเพณี
โอเค วาเลนไทน์วาเลนไทน์
วาเลนไทน์รู้จักไม่มีในเรื่องเรา
คริสต์มาส
<laughs> โอเคโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เนี่ย บุญบั้งไฟเอ่ย
อืม
บุญพระเวท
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 บุญข้าวจี่
ใช่
ใช่
เออบุญข้าวจี่คืออะไรนี่ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ
บุญข้าวจี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นใน EP 4 กันพรุ่งนี้ค่ะ คือจะเป็นธรรมเนียมของภาคอีสานที่เขาจะเอาเหมือนชาวบ้านเขาจะรวมกัน
โอ้
แล้วก็มาปิ้งข้าวจี่ แล้วก็เอาไปถวายพระอะไรอย่างนี้
อื
เป็นข้าวเหนียวแล้วก็มาจุ่มไข่
ม
จุ่มชุบ
ชุบไข่
ชุบไข่
ไข่แล้วก็เอาไปทอดค่ะ
อืม
อ๋อเป็นการทอดเหรอไม่ใช่
เอาไป เอาไปจี่
อ๋อหมาย
ย่าง
เอาไปจี่
ถึงว่า <laughs> คืออันเนี้ยไม่คือหนูว่าทำท่าอย่างนี้ใช่ไหมแต่หนูก็ไม่ทอด
เอาไปทอด
ไม่ภาษาไทยไม่แข็งแรงเป็นคนอีสานขอโทษขอโทษ
วันนี้เขาไม่ได้อะไรเลยจากละครเลยจริง
ขอโทษค่ะ
ไม่
คอมเมนต์เยอะๆนี่ไม่ได้ชมนะด่าแล้วล่าสุด
พอน้ำปลาบอกว่าเอาไปทอดปุ๊บถ้าเปลี่ยนจากข้าวเป็นขนมปังก็คือจะกลายเป็น French toast ไปเลยนะ
หนูขอโทษ
ไฮโซ อีสานผสมผสาน
ใช่เอาไปจี่ค่ะเอาไปจี่
จากบุญข้าวจี่จะกลายเป็นบุญ
อืม
บุญ
แบบยุโรปไปเลย
อืม
พี่ทิงหนูบอกแล้วอย่า
ใช่
ไม่พี่ไม่ได้สะกิดพูดเลยพูด
ไม่ตัวกระทิงเองมีไหมมีวัฒนธรรมหรือประเพณีอะไรที่เราแบบอุ้ยเพิ่งได้เรียนรู้จากละครเรื่องนี้แหละแล้วแบบว้าว
มีครับ ที่ เป็นบุญที่เขาเรียกว่าอะไรนะบุญพระเวทนี่แหละครับที่ชอบสำหรับผมนะที่ชอบเพราะว่ามันจะเป็นประเพณีของ
อืม
ชาวอีสานที่ผู้ชายอ่ะต้องแบกพระอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แห่กันใช่ครับ
พระพุทธรูปใช่ไหมคะอื
ใช่
เขาเรียก
คือ
ม
ว่าพระอะไรนะพระเวสสันดร
พระ อุปคุต
ไม่แต่
เอาอันนี้เรื่องพูดแม่น้ำโขงคนละเรื่อง
ว่าถูกแล้ว ไม่แต่ว่าถูกแล้วพระเวสสันดร
พระอุปคุต
พระ
คือเป็น
เออ
เวสสันดรอ่ะ
ตำนานค่ะ
ใช
ตำนานของพระเวสสันดร
่ แต่คือในหมู่บ้านเทพสุรินทร์เนี่ยคือจะมีพระอุปคุตที่เป็นพระประจำ
อืม
ประจำหมู่บ้าน
หมู่บ้านเราคือผู้ชายต้องไปงมพระขึ้นมาจากในแม่น้ำ
ค่ะ อื
ขึ้นมาเพื่อ
อืม
ม
แบบเหมือนทำพิธีอะไรอย่างนี้
เหมือนพระหายค่ะในเรื่อง
อ๋
ใช่ครับ
ใช่
อ
งมจากในน้ำโอ้น้ำลึก
เราต้องถอดเสื้อ
ต้องถอดเสื้อด้วย
ต้องถอดเสื้อครับ
ด้วย
โอ้ยก็จะเป็น
ใช่
ครับ
ความแบบว่าว้าวซ่าของคนด
ครับใช่
ใช่
ใชู
ครับ
ค่ะต้องรอติดตาม
่
ครับเรื่องอื่นเขาถอดเสื้อกันหมดเรื่องพวกผมถอดกางเกง
ดูค่ะ ถอดกางเกง
คือมันจะแหวกอะครับบอกแล้วมันจะไปกลางคืนแล้วตอนเนี้ยพี่
เราจะไม่เหมือนใครใช่ไหม
ครับออนตีหนึ่งตีสองแล้ว ครับ
แฟนคลับให้ไปลองดูเวลานะโอ้ยไม่ใช่คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดไปเรื่อย
ละครเรา
เรื่อยจริงนะเนี่ย
ละครเราเป็นแบบรักใสๆที่มีบู
เรา เราเพราะเราน่ารักดูได้ทุกเพศ
ใช่ใช่
เออ
ทุก
ครับ
ใช่
วัยดูทั้งครอบครัวก็ได้
ใช่
ครับ
เออ
ดูแล้วขำคือจากที่เครียดๆจากงานหรือเรียนมาดูเรื่องเนี้ยดิฉันคือฮาท้องแข็งไปเลย
อืม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆ
บางทีเขาเปิดทีวีไว้เฉยๆอีกบ้านหนึ่งหัวเราะ ท้องแข็งเลยก็มีไงครับ
เพราะว่าเขาได้ยินเสียงละครเรา
อ๋อเขาดูอีกรายการหนึ่งนะ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ไลฟ์อยู่อะไร
เขาดูละครเราด้ว
ผมพูดไปเรื่อยเลยวัน เนี่ยขอบคุณครับ
เขาดูละครเราด้วย
แต่สนุกค่ะ
ไม่แต่อย่างในเนื้อเรื่องอะตอนเนี้ยเรามีเรื่องกระสือใช่ไหม
ครับ
ต่อไปมันจะมีสิ่งลี้ลับมันจะมีตำนานมันจะมีอะไรอย่างนี้อีกไหมอะอีกเยอะ
โอ้
โอ้
เลยไหม
มีเยอะ
เยอะค่ะ
เยอะค่ะ
ครับเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็เป็นแบบทั้งฤดูมีไปเรื่อยอะครับก็แบบ
ใช่ไปเรื่อย
ไม่ ได้หมายความว่าแบบไปเรื่อยอะไรขนาดนั้นหมายถึงว่าแบบไปเรื่อยๆของเรื่องอะครับแล้วก็จะเจออะไรตามประเพณีอะไรเงี้ยครับเป็นความ
อืม
มี
เชื่อ
มีพญานา
ใช่ อื
มี
คแล้วก็
ม
พญานาค
มีอะไรนะ
อาราเล่อาราเล่
ผีแม่ไม้ ดำด้วยค่ะ
เอ้ย
แต่ว่าจะไม่บอกว่า เกิดขึ้นเพราะอะไร
สวัสดีวันพุธ
หรือว่าเกิดขึ้นกับใครค่ะ
โอ้ย
ต้องรอติดตาม
หรือเกิดขึ้นไปแล้วแต่เราก็ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
เอออะไร
ใช่ต้องรอติดตามดูค่ะ
ในขณะที่น้ำฟ้ากำลังจริงจังกับพี่
เขาเล่น <laughs> เขาเล่น
อุ้มและกระทิงเขาคือแบบว่า
อุ้มถามวันอะไรวันอะไรอุ้มบอกวันพุธวันพุธวันพุธ
วันนี้เหรอ
<laughs> ไม่มีอะไรครับ
ใช่
เดี๋ยวทำไมถึงต้องถามว่าวันนี้วันอะไร
เอาไม่
ไม่
เราแค่เราสับสนวันนิดหน่อย
ใช่ทำงานหนักพี่ทิ้งงานเยอะค่ะ
อืม
เรา
ใช่
ช่วงนี้
จะได้รู้ว่าวันนี้ EP ไหนแล้ว
ครับ
ใช่
ใช่
เพราะว่าเราก็ต้องตามลุ้นไปกับคุณผู้ชม
ใช
อืม
ใช
ด้วยว่า
ใช่ครั่บ
่
เป็นยังไงเพราะว่าคุณผู้ชมเขาดูเองอ่ะเขาก็ต้องแบบส่ง feedback ให้เรานะอยากให้ทุกคนมาเมาท์มอยกันเนาะเวลาดูละครอ่ะติดแฮชแท็ก
อืมใช่ครับ
เทรนทวิตเตอร์
ของละครให้ด้วยใช่อ้ายข่อยฮักเจ้าอ่ะวันนี้ก็
EP จุดจุดจุด
วันนี้ก็ EP 3 แล้วมาเมาท์มอยกันเดี๋ยวนักแสดงทีมงานนะคะจะได้แบบชื่นใจว่าดูละครแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่
หรือจริงๆอ่ะในเรื่องเนี้ยเราจะบอกว่ามันสามารถแคปเป็นมีมมาได้เยอะมากเลยนะ
อุ้ยหนู
ใช่
อืม
ว่ามีมหนูน่าจะเยอะที่สุด
ใช่ใช่
เมื่อมีมน้ำฟ้าเยอะสุด
เพราะหน้ารับ react อ่ะ
เหมือนหนูแอบไปส่อง ใช่หนูแอบไปส่องในทวิตเตอร์ EP 1 EP 2ค่ะแล้วก็แบบว่าเฮ้ฮ่าฮ่าเต็มไปหมดเลย
ไม่หรือไม่ก็แบบคำคมที่นางแบบว่าพูดจีบผู้บ่าวอย่างเงี้ยก็เลิศน
อ่าใช่
อืม
ะ
คันอายอยากใดนั่งฝ่าอันนี้พูดไปหรือยังอะให้ไปหาเทิงสวรรค์
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
เออพูดไปแล้ว
แต่คันอยากใดนั่งในฝันให้อายหันมาทางน้อง
ซึ่งดิฉันชอบอันนี้มาก
อืมพูดไปแล้ว อันนี้ครั้งแรกที่เจอหู
อ๋อเออ
ครั้งแรกที่
ใช
ใช่ใช่
เจอ
่คือพอแบบตอนดูประโยคนี้ปุ๊บอ้าวโหอย่างนี้เลยนะคือแบบเฮ้ยน้ำฟ้าทำบ้าจริงไม่แล้วมันเข้ากับบทนางนะนึกออกปะแล้วหน้านางอะคือแบบมันใช่อะ
อืม
แล้วหนูพูด
ชอบจริงๆหน้าเหมือนชอบจริงๆเลยเวลาดูอ่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
อินไม่สีมันต้องแบบว่า
แบบเออเล่นดีเนาะ
อ่า
ใช่เหมือนแบบว่าเจอแล้วรักแรกพบ
แบบรักแรกพบเออวันพุธ
มันดูดิเหรอไม่เราดู เราแบบอยากหยิกอะนึกออกว่าแบบเอ็นดูอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะแต่พูดถูกไหมคะพูดถูกใช่ไหมคะ
ครับ
ทุก ซึ่งจริง
พี่ไอซ์เขินค่ะใช
เอ อ
อื่ม
ซึ่งเนี่ยมีผู้สาวมา
อืม
ผู้สาวมันเตาะ
จีบอย่างเงี้ย
อืม
หนุ่มบางกอกมาปุ๊บก็เจอผู้หญิง แหมตอนต้นๆก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวเรารอลุ้นกัน
อืม
แต่ว่าในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะอาจจะชอบลูกกำนันหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ
ก็ใช่ไงตอนนี้คนดูลุ้นมากนะว่าสรุปแล้วแบบใครจะคู่ใครเราเองเราก็แบบไม่รู้จะเชียร์ใครอ่ะเดาไม่ถูกอ่ะ
คนในทวิตเตอร์เมื่อวานแอบไปดูมาบอกว่ามีคนเชียร์ว่าเนี่ยสีกับโจ้นี่คู่กันน่าจะเหมาะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมผีบ้าทั้งคู่
เอ้ย
เออ
บ้าจริงเขารู้ตอนจบของละครเราเนี่ย
เฮ้ย
อยู่เหรอคะ
โอ้ย
เออ
อ่ะยัง
ตายแล้ว
ตัดได้ไหมคะ
ไงล่ะ
เออพูดไปเหอะเขาไม่รู้หรอกเราพูดจริงพูดเล่นตอนเนี้ยเขางงไปหมดแล้ว
เอ้ย เขาไม่เชื่อถือเราอีกต่อไปแล้ว
เขางงไปหมดแล้ว
ขอโทษค่ะ
เขาดูจบเขาก็เก่งแล้ว จริง
ขอบคุณคนที่ดูได้มาถึงตอนนี้นะคะ
หมายถึงทูไลฟ์
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่เมตตาครับ
เรา spoil ได้ไหมว่าเฮ้ยในส่วนของความรักที่เป็นแบบคู่ชุลมุนเราเนี่ยสี่คนเนี่ยจะยังไงหรือสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดก็ได้นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์
อืมจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่สี่คนก็ได้นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
จริงๆทั้งหมู่บ้านเทพสุรินทร์
ใช่ครับ
เป็นการรักรักซุมเฮา
เอ อ
อ่
แบบหมู่เฮาหมู่
เอ
า
เฮา
อรักทั้งหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นอะไรที่เราแบบคาดไม่ถึง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสี่คนนะคะ หนูว่าความรักอ่ะมันไม่ได้ราบรื่นค่ะทุกคนแบบ
อืม
ต้องมีการต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้ละครแบบสนุก
อืม
เพราะว่าเราก็จะต้องลุ้นไปกับต้องดูทุก EP ถ้าพลาด EP ไหนไป
ใช่
EP เดียวก็คือ
คือมันมีความการพัฒนา
ไม่รู้ จะไม่รู้เรื่อง
อืม
ของความรู้สึกของตัวละครในทุกๆตัวละครอะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบเราจะได้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นที่มันแบบเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมันจะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งแล้วก็พัฒนาด้านความรู้สึกอะไรไปด้วยพร้อมกับเห็นประเพณีของภาคอีสานด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่
จริงแต่ชอบตรงที่แบบเหมือนเราดูละครแล้วเราแบบเหมือนมีความรู้เพิ่มเติมอ่ะเออชอบมากแบบบันเทิงด้วยแล้วเราก็แบบเหมือนแบบมีความรู้เพิ่มขึ้นด้วยเย้ แบบยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว
ได้นกสอง ห้าตัวเลยค่ะ ได้นกสามตัว33ตัว
อืม
จับโอ้ย
เออ
ใช่
พอช่องสามกด
ก็ 33
สามตายแล้
จริงๆในบทนี่ที่บอกว่าต้อง9
ว
33 9จะเจอเนื้อคู่สีที่พูดตอนแรกเพราะว่า
ใช่
นี่เลย
ตั้งใจ
ตั้งใจเพื่อการนี้ค่ะ
เฮ้ย ตายแล้วมีกิมมิค
เนื้อคู่เป็นกบ
แต่นี่ดูในสามพัทนะ
ซึ่งก็ถูกแล้ว
ซึ่งก็ 30 33
เหรอ
เปิดแอปอันนั้น
เปิด
แอป
เปิดแอป
แอปสาม
เป็นแอป
เปิดแอป 3
พัทอะ
เลขสามเลขสาม
plus
เอออ๋อโอเค
เออ
33 9เหรอ
33 plus
33 จ้ะ
เออได้เหมือนกัน
อ๋อ 33 9ใช่ 33 9
เออ เอาในเรื่องอะใช่ไหม
ไม่ใช่33 9
อ้าวสรุป 3 33 9หรือ33เฉย
33 plus 33 9 plus
ช่างมันเรื่องใหม่ครับโอเค
ไปดูไม่ใครไม่แน่ใจไปดูย้อนหลังได้ที่
ต้องไปดูย้อนหลัง
ครับ
3 plus
ใช่
ทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันก็
ใช่ค่ะ
ครับ
ขายของกันตรงนี้เลยเนี่ยขนาดเรามาเมากันตรงเนี้ยยังสัมผัสได้ถึงความสนุกสนาน
ใช่
ๆ
ครับ
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศในกองหน่อยเห็นบอกว่าแบบในเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงเองก็เหมือนจะเป็น
อืม
generation ใกล้ๆกัน มันชุลมุนมันสนุกสนานขนาดไหนในการไปกองแต่ละครั้ง
อืมสนุกนะสนุก
สนุกมาก
สนุกมาก
มากนะครับสนุกมากครับสนุกจน โดนด่า
เกินไปหน่อย <laughs> ไปหน่อยอะไรเงี้ย
สนุกจนเดินโดนด่าเลยครับแต่ว่าสนุกจริงๆครับต้องไปลองดู
ใช่ คือมันไม่ได้มีแค่พวกหนูที่เป็นรุ่นเดียวกันไง
ครับ
คือต้องมีทั้งพวกพี่สิงโต พี่นัท พี่โกศินทร์พี่แซคอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกแม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาก็เป็นแบบแก๊งนักร้อง แล้วก็แบบสนุกสนานอะไรกัน
ค่ะ
อืมครับ
ไปเราก็เลยเหมือนแบบทำให้การถ่ายทำแล้วมันรวมคนเยอะในแต่ละฉากอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เราพวกแบบสนุกกันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนแบบสนิทกัน
ครับผม ครับ
ไปมากองเหมือนได้ไปเล่นแล้วก็ทำงานแบบ
อืม
ผสมกันไปเลยค่ะ
ใช่
enjoy
ใช่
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 ก็คือมาแบบปล่อยใจเลย
ผูกพันกันด้วยเพราะว่าไปถ่ายต่างจังหวัดบ่อยมัน่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบ่อยครับ
ใช ใช่
ซึ่งน้อยมากที่จะแบบเจออะไรแบบนี้ดีๆครับ
โอ้โห สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นนะเออจอยเขาจอยจริงเพราะว่าเนี่ยเขา enjoy มาตั้งแต่เช้าแล้วแก๊งเนี้ย
ครับ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆค่ะคุณเราฝากละครอ้ายข่อยฮักเจ้าให้แฟนๆหน่อยว่ามันจะมีแบบอะไรให้ติดตามต่อจากนี้ไปบ้างให้แฟนๆแบบอย่าพลาด
ค่ะก็สำหรับคืนนี้ EP 3 นะคะ มาลุ้นกันว่ากระสือเนี่ยจะมีจริงหรือเปล่า หรือว่าจะมีกระสือกี่ตัว มีกระหังอีกกี่ตัว แล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆในทุกๆ EP ด้วยนะคะ จะได้เห็นพวกเราชาวบ้านเทพสุรินทร์กันนาน
แมนจ้า
น่า
ๆฝากน้ำเด้อ
จ้า
ฝั่งน้ำเด้ออ่ะก็ติดตามกันได้อ้ายข่อยฮักเจ้านะคะทุกวัน